ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจในการปลูกข่าเหลือง พันธุ์ข่าครับ หน่อกำลังอยากเกิดเลยครับนี่ ปลูกใส่ดินแดง วิธีการปลูกของเราก็ขุดหลุมเอานี่แหละครับ ขุดหลุมปลูกไปเป็นแถวนี่แหละครับ ครับ หลุมจั่งซี้ ปลูกไปเป็นแถวครับ ตัวนี้ก็เป็นปูนขาว PTI ครับ เอาไว้รองพื้น เอาใส่นำขุมมันเลย ป้องกันเชื้อราครับ ปลูกไปเรื่อยๆ โรยไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ไว้จั่งซี้นะครับ ขุดหลุมแล้วก็เอาปูนขาวใส่ ตั้งใส่จั่งซี้ก็เอาดินกลบใส่เลยครับ ผู้ที่มักในการเกษตรครับ กลบไว้ แค่นี้ก็พอครับ พอบ่ให้หัวมันถืกแดดก็พอแล้วครับ แล้วก็รดน้ำ ฝั่งนี้ก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ บ่ค่อยมีเวลาปานใด ปลูกใส่เต็มเบิดเลยครับนี่ พื้นที่ประมาณ 4 ไร่ 2 งานครับ ตัวนั้นข่าแนวมันเหลือครับ ก็เลยปลูกต่อไปอีก นี่ครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งพู้นละครับ มันจั่งสิป่งหน่อ แทงหน่อขึ้นมา สปริงเกอร์ก็เป็นสปริงเกอร์แบบลากสายเอานี่แหละครับ แบบลัก ตัวนี้มันเหลือครับ เลยเอามาปลูกไว้ฝั่งนี้ พันธุ์ข่าก็ซื้อเข้ามาแล้วครับ บ่ได้แม่นพันธุ์ของเจ้าของ จะเป็นพันธุ์ข่าดินทรายครับ สั่งเข้ามาอีกเทื่อหนึ่งครับ หรือเราจะเฮ็ดง่ายๆ ก็เอากระจกโกยถมมาเลยก็ได้ครับ ปลูกง่ายครับ ราคาก็ดีนำช่วงนี้ ปูนรองพื้นเราก็เป็นปูน PTI เป็นปูนขาว PTI ครับ หัวใหญ่ครับ ดินทราย จะมาปลูกใส่ดินแดงครับ ปูนขาวเราก็โรยไปเรื่อยๆ เลยครับ ใส่หลุมละกำก็พอครับ อย่าใส่หลาย ใส่หลายมันเปลืองครับ เราก็ขุดเป็นแถวไป หรือจะเอารถซักร่องเอาก็ได้ครับ ตัวนี้มันน้อย ผมเลยเอาขุดเอาครับ เพื่อได้ออกกำลังกายนำ นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็แดดแฮงครับ ข่าเราก็ใส่จั่งซี้เลยนะครับ แบบนี้ก็ใส่เป็นเหง้าหนึ่งไปเลยครับ ใส่เหง้าน้อยเหง้าใหญ่บ่เป็นหยังครับ ขอแต่ว่ามีหน่อมีตาตุ่มเกิดขึ้นมา ใส่เข้าไปโลดครับ จั่งใดก็เกิด นี่ครับ หน่อมัน ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็กลบดินเข้าไป จั่งซี้ครับ กลบดิน กลบให้มันเหลือแต่ตออยู่จั่งซี้ก็พอครับ บ่ต้องกลบหลายครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนำนะครับ ขอบคุณครับ